น้อง Nova นะคะ น้องอาการหนักมากๆ ตอนนี้คือผอมเหลือหนังหุ้มกระดูกเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าน้องกินไม่ได้แล้วก็ดื่มน้ำไม่ได้ น้องมีอาเจียนออกมาตลอด คือทรมานสุดๆนะคะ <laughs> เห็นแล้วก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าหมอก็บอกว่ามันไม่มียาที่จะรักษา และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าพาน้องไปหาหมอนะคะ ให้อยู่ในคลินิกเนี่ย จะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ 200 กว่ายูโรต่ออาทิตย์นะคะ ต่อแมวหนึ่งตัว ซึ่งนักกับไซมอนก็ไม่รู้จะหาเงินตรงนี้มาให้ยังไง เพราะว่าแมวสามตัว อาทิตย์หนึ่งก็คือเกือบ 700เข้าไปแล้วอะมันก็ต้องดูแลกันเองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องขอให้น้องหายเร็วๆ หายเร็วๆนะลูกนะ